คุยสนุกกันนะครับเราสนุกสนานนะครับเนาะว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันนะครับ ทุกท่าน ก็ เราจะไปที่
ลุงคะ
วัดบ้านกุกตูม
ถามว่าจะมีที่ตั้งให้แบบส่งน้ำพระบ้างไหมเวลาผ่านไปผ่านมาเขาก็จะแวะส่งน้ำพระ
ก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
12
วันนี้12พรุ่งนี้13
พรุ่งนี้วันเอาพระ
จะพระองค์ไหนมา พวกน็อตไว้เนี่ย ผมสกรูน็อตล้อมฐานนะ ถ้าดึงก็หักอ่ะฐานหัก
ถ้าตั้งไว้อยู่ให้ก็ได้เนาะ แค่เฮ็ดน้ำหอมไว้เนาะ เฮ็ดน้ำหอมไว้
ตอนเย็นสวดเอาหวยผมไหมล่ะ
โปรแกรมจะไปงานบุญพรุ่งนี้ครับ บ้านกกตูม
ตอนเย็นสวดเอาหวย
ทุกท่านครับตอนเย็นจะสวดเอาหวยนะครับเนาะ โอ้ยคือสิได้เนาะบัดนี้เนาะ
สวดแล้วยังเกาะ
สวดเอาหวย
หวยเนาะ
ลุงมันมานะบ่
ถนัดมันอยู่
เอ้า
เดี๋ยวสิมา
กล้องรุ่นไหนชัดมาก
ถนัด
เดี๋ยวสิมานั่งสวดเอาน้ำเด้อ
หัวเว่ยครับหัวเว่ย
โอ้เครื่องร้อนจีเลย ระเบิดหรือเปล่า
เครื่องร้อนแล้ว
เครื่องใครจะดับมาแล้ว
จะลงใครจะลงก่อน
เราพ่อแม่หมู่บ้านหมู่บ้านพระ
มื้อนี้
ว่านมันพระ สวดอะไร
เมื่อวานนี้ก็สวดเลยเด้ สวดขึ้น
สวดทุกวันตอนเย็น
มื้อแรกก็สวด
สวด ดับทุกข์ ไม่มีงานเลยนะนี่แต่งตัวหล่อตลอดถึงรองเท้าไม่ลงไม่เลอะ
เออนี่เตรียมตัวแล้วนี่นะ
ครับที่อยู่ในเครื่องนี้ไปเครื่องนึง
สั่ง สั่งปูนมาสั่งปูนมา
ลุงคือรอแท้โอ้ยเนาะมันตื่นมาใหม่ๆก็ยังว่ามันรออยู่หน้าตาหน้าก็ไม่ได้อาบอยู่
เดี๋ยวไปอีกเครื่องนึงนะครับผมกำลังไลฟ์อยู่เนาะ
สวัสดีค่ะท่านพี่พงศ์อ๋อ
สงกรานต์ก็ไปกรีดยางหน่อยไปกระตุ้นยางเลย
ไป
เปิดหน้ายางเนี่ยเนาะ
เปิดได้ยัง
เปิดหน้ายางเปิดหน้ายาง
9 8 7
เปิดไปแล้วนะเนี่ย
ไม่มีนะครับ
เดือนมีนาเดือนเมษาเนี่ยผมเปิดแล้วเนี่ยกระตุ้นเลย เนี่ยใบมันเขียวแล้วเนี่ย กระตุ้น
เขาเปิดแล้วเขากระตุ้น
กระตุ้น
เปิดแล้วเนาะ
เขากระตุ้นแล้วเขากระตุ้นแล้ว
กว่าน้ำยางมันจะออกก็ ปกติก็เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งมันถึงจะออกแบบสม่ำเสมอ พฤษภาโน่นน่ะกระตุ้นเมษาพฤษภาน้ำยางออกปกติ ออกทีละช้อน ตุ้นยางเนี่ย
โอ้ดังมาถึงข้างนอกเลยนะมึง
9 8 7
อันนี้คุณนะ
ไม่ใช่
แม่นบ่
ขาพิการ
แม่นบ่พี่สาว
ขากล้องพิการสามเนี่ย
พี่พงษ์
นี่พิการ
พี่พงษ์ฝากหอมแก้มลุงหน่อยโอ้ย ฟาสิพาฟาสิพาอย่า
อันนี้ไม่พิการนะอันนี้พิการนะ
ลูกยางมันหาย
อะไรลุงทองพี่อ๋อเป็นยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์อยู่ใส่
ฟาสิพาพี่น้องบ่ครับบ่ครับ
แต่งเพลงให้พี่
แต่งเพลงไหนเนาะบัดนี้เนาะ
ใครนั่งใกล้ลุงพลหล่อจังค่ะ
นั่นแน่
เอ้ย
มีหางไหมครับนั่นมีหางไหม
ฮะ
มีหางไหม
เออคำดูดิ
มีหางไหมครับยกหางของนี่แปลกๆกันดิ
ไม่ไม่ไม่ นั่งทับหางไว้อยู่
น่ะตีนหายหายครับ
ดีไงหาย โอ้ ก็ครบทุกคนอยู่
นี้เอามาติดหน้าผากก็ได้
เนี่ยร้อนจริง
เครื่องจนจะนก
มีองค์เล็กที่บ้านเหรอ
บังเดชมา
บ่มีอ๋อมีองค์
เออ น่านำมาส่ง
หวังว่าเครื่องจะไม่น็อกนะครับ
คิดอยู่ว่าจะเอาลงมา
ผมชอบเย็นอย่างนี้
เพราะว่าต้องลงตัวแทนมา แทนข้ององค์ใหญ่มา
เย็นจะไปแวะซื้อตู้สวน
กัปตันบอกว่ากัปตันจะซื้อ
ใช้สอง
เครื่องครับ
ไปทั้งวัน
ติดต่อได้ยังแล้วนะต่อแม่ได้ยัง
ไปหาซื้อถังน้ำแข็งน้อยๆอันมา
ยายละนะยายละอยู่ไหน ยายละ
มันก็ขึ้นทั้งวันเหมือนกัน
เมื่อกี้เห็นแล้วอยู่ส่วน
นั่งนานแล้วนั่งนานแล้ว
ยายละซื้อมายังสายสิญจน์
ทนายกลับแล้วครับ
พี่นิ่มบอกแล้วครับไม่ให้เราเล่นสงกรานต์ครับไม่ให้เล่นครับ จะเป็นประเด็นครับเดี๋ยวผมจะอยู่คนละจุดจุดละสองคนครับนู่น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 ครับ
ไม่มีนะครับ
เรา
เขาให้เขาห้ามเกิน5 คน
สว่างแล้ว
พี่อ๋อรู้ไหม
ใช้มือถือกันหมดเลย
ทำงานกันแบบ
จะไปซื้อเย็นนี่แหละครับเดี๋ยวซื้อเย็น
ซื้อ
ซื้อเย็นครับ
พอดีภาษากับจ่าเอ็มลงไปอยู่
อ๋อให้เขา
เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้แชร์
ยืนใกล้กับตันเสียงหล่อหล่อแต่เสียงครับหน้าตาสู้พี่อ๋อไม่ได้หรอกครับ
ทำลุงหน่อยว่า
ไม่เชื่อดู
ไหม
ดูได้เลยครับ
นานๆนะครับ
นานๆนะครับ
แล้วก็ถ่าย
ปัญหากระตือนเพิ่นปวดหัวครับพี่น้อง
เสร็จงาน เสร็จงานยูทูบเบอร์เสร็จก็จะไปขุดมันต่อนะครับ
ไปนอน ครับปวดหัวครับ
ขุดมันต่อ
ตื่นเนาะ
พรุ่งนี้ก็ถ่ายยูทูบเบอร์
นี่นะยูทูบเบอร์บ้านลุงพลจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า
อ๋อ
เป็นยูทูบเบอร์บ้านลุงพลไม่พอกินครับ
เป็นช่วงลดกาแฟครับลุงพลไม่ได้กินกาแฟเนาะ
ต้องไปหาคุณมันเพิ่ม
มันจะปวดหัวแบบนี้ครับถ้าลดกาแฟนะครับทุกท่านเนาะ
ลุงพล
ถ้าไม่ดื่มกาแฟนะครับ
พอกินกันไหมครับแกถามอยู่
ปวดหัวสินะ
ไม่พอกินเดี๋ยวลุงจะพาไปกรีดยางนะลุงเนาะ พี่อ๋อรอสุดจ้ะรอกว่าคนไปนั่งข้างลุงพลอีกว่ะ
เอ้ย มันแมนบ่ย่อเจ้าของซื้อหรอมา แม่ครับลุงพลเพิ่นปวดหัวเพิ่นบ่ได้กินเน็ตเขียวครับพี่น้อง
ลุงอ๋อจริงจริงจริงครับพี่อ๋อจริงๆครับนักข่าว
เหนื่อยใจนะครับเหนื่อยใจครับเหนื่อยใจ
เหลือ
เหลือช่องหนึ่งนะ ช่องไหนครับ
เดี๋ยวไม่สบายเป็น
เราไปทำอะไรกัน
ย่ำนี่จะสิเฮ็ดหยัง
ได้เห็นอย่างนมร้อนนี่เนาะร้อนหมดปีหมดวันเนาะ
เช้านี้อะไรขาย
ให้ไปลื้อหลังคาหรือเปล่าเด้อ
มาทางไหน
เขาก็ได้ย่องมันเถอะ
อืม
ห้องขึ้นหลังคา
ว้าย
ร้อนสี่คนนี้
เดือนที่แล้วผมขึ้นสายๆ
34
เท้าเปล่าต้องหา
เป็นกำลังใจให้
เท้าไม่ใส่
พาลุงพลและลุงพงครับผมระวังลุงพล
ใครหล่อสุดครับ
ใครหล่อสุดครับ
ใครหล่อสุด
เล่นไฟ
โอ้โห
อ๋อ
แกงกรอบ
ต้องกินนะ
ผู้ใหญ่นิ่มอยู่นี่เลย
อันนั้นลุงมนครับลุงมน
ผู้ใหญ่นิ่มผู้ใหญ่นิ่ม
กาแฟยาลดยาขาดปุ๊บ
เอางี้ดีกว่าใครน้ำหนักมากสุดครับ
คอยกิน
เอาไม่กล้ายกมือโอ้ยไม่แน่จริงนี่
กี่มื้อละสามแก้ว
น้อย
กลุ่มนี้รอบริสุทธิ์
พระเดินมาจาก
พระเดินมาจากไหน
กลุ่มนี้รอบริสุทธิ์
ลงจากรถน้ำมัน
ไปแชร์ให้ช่องอื่นก่อนครับผมขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะทุกท่านเนาะขอให้มีความสุข
เอาให้ทายทั้งหมดเนี่ยใครอายุเยอะสุดนะ
ลุงพลผอมลงนะครับสมุทรปราการร้อนมาก
ถ้าใครถูกให้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
อ้าวเดี๋ยวนี้
นี่ก็ฮ้อนเหมือนกันนะพี่น้อง
หมดเวลา
เวลา
สองหนุ่มสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับผมผ่านอุปสรรค
มาหลอดถามอายุเฮามาหลอดถามอายุเฮา เอ้ามันแตกอะ
ลุงมวลนั่นมีคนทายถูกว่าเป็นลุงมวลนะครับลุงมวลอายุเยอะสุด
ว่าแล้วเชียว
และทุกคนนะครับคุณปะพาดานะครับพา
ปกติใส่แต่ไอ้โม่งนะ หมวกนะวันนั้นไปเดินไปร้านแม่คำใส ไปดูกระจกดู โอ้โห เห็นหงอกเต็มหัวตกใจหมด
อ้าวสิไปใส่บอกมาดูบอกเลยสิไปเฮ็ดหยัง
หล่อนะครับ